ลุกขึ้นมันจะไปได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บนนั่นแหละคือนี่
โอ้
เออเอา
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
มาดาวเรือง
โอ้วันนี้มีแต่ควานใหม่ค่ะ มีแต่ควานใหม่มือใหม่ทั้งนั้นเลย
เอฟ ซี ดู โอ้ มาเลยมาเลยวันนี้ให้กระปอมลองขี่พี่ทองไอ้ดาวเรืองดูนะครับ เอฟ ซี ครั้งแรกมาทาง เอาเป็นยังไงอย่างกระปอมทำไมทำหน้าซีดๆอย่างนั้น มาทอง เอาขยับกระดิกขามาวะดูครับ เอฟ ซี วันนี้ใครมาขี่พี่ทองดู เออ เออ งานนี้จะรอดหรือเปล่าครับ เอฟ ซี มาดูกันโอ้เอาเข้าป่าเข้าดงไปทุกที่แล้วเออทองมา จะมันเป็นยังไงอ่ะ ดูกระปอมเป็นยังไงไม่รู้นะ ทั้งสองคนเลยดูดูทำหน้าตาด้วยที เสร็จแล้วเจอ เอา ดูทำดูทำดูกวักให้พี่ทองไปดู เออ งานนี้ฮาครับ เอฟ ซี งานนี้ฮาครับดู กระปอมก็ดูทำหน้าสิ ไม่เหมือนขี่พี่ทองเลยทำไม เป็นไร เออไม่แปลกหรอกทองดาวเรืองไปแยกหญ้ามันดูดู เกาะมาวะ ชาพี่ทองจะพาเข้าป่าเลย นั่งหัวเราะอยู่นั่นแหละเอา
ทำไปเถอะเธอขายหน้าอายเขาเราโล
ดาไปบ้าน มาทองมามา เอาละงานนี้นะครับผมไม่รู้จะไปไหนนู่นจันเจ้าจันเจ้าพี่ดาวอยู่ข้างหลังไม่กล้ามาเลยเออเอา กระป๋อมกระป๋อมกระป๋อมแล้วเอาใครไม่ไปไม่ได้เลยทั้งสอง ทั้งสองคนแล้วครับ มามามาท้องมา มา เอาดาวเรืองค่อยๆ มันเป็นยังไงไอ้บอม ฮะ มันเป็นยังไงเออ มันไม่เหมือนพี่ทองบ่ ทำไมถึงว่าไม่เหมือน ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละไปด้วยกันนู่นเจ้าเอ้ยมาเร็วเร็ว มาทันพ่อทองเร็วเจ้าเร็ว เจ้าพี่ดาวอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ไปแรงเถอะเอาเอา ดาวเรือง
เราโดนลากเนาะท้อง
เออดูเข้าป่าเข้าดงไป เออ ดาวเรืองไหม งานนี้ไม่ไม่สำเร็จแน่ ดาวเรืองก็แย่งพี่ทองอย่างนั้นแหละดูเวลาให้กินไม่มันเก็บเอาเลย มา มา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 ดาวเรืองมันจะกินเหล็กก็กินได้บ่เหล็กเดี๋ยวนะ สุดยอดเลยครับงานนี้ ฮามากนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ให้จันเจ้าไปก่อนแล้ว สงสัยเป็นแม่ทัพไม่ได้ครับนี่ <laughs> เป็นแม่ทัพไม่ได้ครับนี่
ก็เป็นกองหลัง
เกินกองหลัง เอาถอยถอยมา ถอยมาถอยมามา มามา มาเร็ว มาเอาแล้วเอาแล้วทั้งพี่ทองทั้งดาวเรืองเลยทีนี้ไม่รู้ใครเป็นใครเลย ปอมชนเสาไฟเขาหักเฮ้ย มา ไปทางนู้น เบน เดี๋ยวเขาแซงไปแล้วเห็นไหมนั่นเขาแซงไปแล้วนู่น เห็นไหมจันเจ้าไม่สนใจพ่อเลยว่ะวันนี้เป็นยังไงวะจันเจ้าวะ ติด ติดพี่ดาวเลยไม่สนใจพ่อเลย คอย หนีบหนีบคอหน่อยฮะ <laughs> ตีดูหน้า ดูหน้าทั้งสองคนนะครับ <laughs> ดูหน้าทั้งสองคนไปฟินมากเลยวันนี้ดาวเรื่อง เป็นยังไงอ่ะ
เราเดินเห็นเขาเดินรีบก็เดินรีบตาม
เออ
ค่อย คือคือเรื่องของเรื่องเราจะแตกต่างเขานะเนี่ย
คอยคอย
แต่พอให้เดินสองเขาแล้ว
เออ <laughs> วิ่งวิ่งตามเขาเลยคอย อ่ะ <laughs> ไปแล้วครับผมงานนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครเด้อ ดูกันเอาเองนะครับ
ๆดาวเรืองค่อยๆบ้า
ค่อย
โอ๊ยเท้าอีกแล้ว ดาวเรือง ค่อยๆ ดูดูอ่ะเดินแข่งไม่แข่งดี
เหมือนเราวิ่งเลยเนาะ
ขอ บอกดาวเรืองช้าๆหน่อยนะ
เออ เอา
จะเดินไหนก็ไม่รู้
มา
ก็วิ่งละ เพื่ออย่างเอาไม่อยู่เลย
ตอนนี้ขึ้นเลย เอฟ ซี ให้กลุ่มบอกว่าเอาดาวเรืองไม่อยู่แล้วดาวเรืองจะพาวิ่งไปงั้น
นะคะวิ่งจริงๆอะเนาะ
ต้องขึ้นมาบังคับครับนี่ ดูดู คนนี้เขาก็ เมื่อกี้ได้แต่ยิ้มกับหัวเราะอย่างเดียวเลย <laughs> พี่ทองพาเดินด้วย
เดินไว
เห็นไหมพอพ่อขึ้นมาที่อยู่เดินสบายสบาย
เออพอขึ้นก็อยู่อะเนาะ
อืมก็ค่อยไปนู่นพี่ดาวกับ น้องจันเจ้าไม่แป้งอยู่ข้างหลังนะ ไม่กล้าแซงหน้าเลยทีนี้ อืม บรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟ ซี มาขี่ช้างเที่ยวกันเด้อเอ๊ะ เป็นยังไงกระปอมขี่ดาวเรืองครั้งแรกเป็นไง
อืมปวดขาค่ะปวดขา
ฮะ
ปวดขา
มันจะปวดขาอะไรไม่เห็นปวดเลย
ขี่ไม่เหมือนพี่ทอง
กระโดดไปขี่พี่ทองว่างั้นไปไปอยู่หลังพี่แมวไป
ไปด้วยกันนะ
ไปไหมฮะ
ปวดขา
ไปวะไปอยู่หลังพี่แมวไปไหม
ก็ขี่คอพี่ทองก็ได้นะ
แสดงว่าไม่อยากไปแล้วติดใจดาวเรืองแล้วเลยติดใจดาวเรืองแล้วไม่อยากไปแล้ว
ไม่
ดื้อนิด
อืม ตอนนี้ก็ลงมาอีกรอบ ดูหน้าตาควานของเราแต่ละคนได้ <laughs> ดูหน้าตาควานเราอย่าแกล้ง อย่าแกล้งเขาสิสองตัวนี้ก็ได้ ชอบแกล้งเขานะ
หนักอยู่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ทองปะทองปะ ไปกินอะไรอย่างนั้นอยู่บ้านให้กินดีกว่านั้นอีกทำไมไม่กินฮะ
ไม่ชอบหนัก
เออ <laughs> ดาวเรืองดาวเรืองเองจะพากระปอมไปติดป่าเหมือนตอนนั้นอีกเด้อมา
จะติดแล้ว
มามามาเอาแล้วเอาแล้ว มา
ดึงดาวเรืองไหมไปดาวเรือง
กระดิกมาว่าเอา
ไปทอง
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วเร็วจะถึงบ้านเราแล้วจะถึงบ้านเราแล้ว
อ๋อถ้าให้เขาไปทางนี้น่ะ
อืม
ไปทางนี้ก็ต้องกวาดทางนี้
อืม
อ๋อเข้าใจละ เนาะ
ดาวเรือง
ไปดาวเรืองไป
เอาละ <laughs> ดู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 ดาวเรืองแกล้งอีกแล้วดาวเรืองแกล้งกระปอมอีกแล้วครับ มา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 ไม่ต้องไปแกล้งเขาเออ มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเออนะ ชอบแย่งเขานะดาวเรืองเนี่ย เขาใส่ปากมับดึงเอากับปากเขาเลย
ขี้แกล้งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมา
แล้วเห็นปะ
มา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  มามามาเอาอย่างน้อย อ้าวถึงบ้านแล้วเด้ง
จะเปลี่ยนหลังบ้าน
เบน
ใช่ขาแข็งแล้วบ่
เย้
อ่าดาวเรืองอย่าเพิ่งขโมยสิอย่าเพิ่งขโมย
เช็ดไปเช็ดไป เช็ด
อ่าเดี๋ยวควานลงก่อนเอาควานลงก่อน
เบน เอาเช็ดไป เช็ดไป
ควานบอกให้หัดลงกับขา
เอาตะขอ ตะขอน้อย
เก็บไปเก็บ เออ อ่ะ
อ้าวเอาควานลงแล้ว
กระป๋อมจะลงยังไงทีนี้
เหลือเหลือกระปอมเหลือกระปอม
มา
เหลือกระปอม
เอามา
กระปอมจะทำยังไงทีนี้เอา
มามาดาวเรืองมามา
โอ้โอ้ใกล้ๆโอ้ใกล้ๆไม่มีอะไรกิน <laughs> ดูพี่อ้อย <laughs> โอ้พี่อ้อยวิ่งเลย <laughs> เออ กระปอมจะลงได้ไหมเอา
เอาเบนเบนเบน
เอาเอาเอาดูดูดู
เบนเอา
ดูเอาหมุน
หมุนไป มา เอาเอา ลง
เอาลงดูสิลงลงลงขากับขาขาดาวเรืองดูสิ
มา
ลงได้เวลาลงน่ะ
ได้ก็ไปลงกับพี่ทอง
โอ้ไม่ลงค่ะไม่ลงไม่ลงกับดาวเรือง
เองมา
อ่ะดูจะไปได้ไหมทีนี้เอา เอาเวลาเขาชิดให้แล้วไม่ไป
เร็วละ นั่งเล่นอยู่นั่นบ่
<laughs> ดูเอาเอาเดี๋ยวก็โอ้ยอีก
เหยียบขนาดไหนเหยียบขนาดนั้นแล้วน่ะ ไม่กระโดดไปสักทีเรา
เร็วเร็ว
ไม่ลุกขึ้นมันจะไปได้อะ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเสียวแล้ว
เฮ็ด
เอาไปวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเวลาจะกระโดดมันก็จะเหยียบเห็นไหมน่ะ
เอาลงขามันลงขามัน
เฮ็ด
เอาลงขามัน
เอา
กลัวนะ
เอาเร็วเร็ว
นอนอยู่บนนั่นแหละคืนนี้
โอ้ ดาวเรืองนี่เองแกล้งเขาตลอดเวลาเลย แล้ววันหลังก็ไม่พาเที่ยวนะจะบอกให้
เอา
เกือบแล้วกระป๋อมเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาตะขอไปด้วย เอาเรื่องอยู่เฉย
อ่ะภารกิจพา หนุ่มสาวเดินออกกำลังกายก็ กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแกล้งแกล้งกระปอมแกล้งควานใหม่ได้ตลอดเวลาเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆขอให้พี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ